ค่ะ มายังน้อนี่ค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ย ตาบ่เห็นหุ่งเด้อค่ะพี่น้อง แต่ลอกตามานี่เป็นจั่งใดดอก นาพากินมาแล้วค่ะ พากินบักขามกับแจ่วค่ะ แจ่วปลาร้า โอ้ย สุดยอดค่ะพี่น้อง คลิปแรกขออภัยค่ะ คลิปแรกอัดแล้วมันบ่ได้ <laughs> มาจวดต่อคลิปสองค่ะ ลองคลิปนี้เบิ่งมันสิโอเคบ่ กินได้เทิงในแหมค่ะ มะขาม ไอ้ในมันยังบ่แก่ มันยังหยำได้อยู่ แบบนี้เลยค่ะ ธรรมชาติ มันแซ่บอีหลีค่ะ ปลาร้าเพิ่นน่ะหอมนัว บ่แม่นว่าเหม็นแบบติดไม้ติดมือเด้อค่ะ พอดีกินน่ะค่ะ เพิ่นบ่ได้จ้างโฆษณาเด้อ แบบว่ามันแซ่บเลยเว้าสู่ฟัง <laughs> สิกินเทิงเปลือกก็เกรงใจเนาะค่ะ ขอแกะบักขามจักหน่อย มันแข็งค่ะ หยำยากโพด เดี๋ยวสิหยำให้เบิ่งเด้อค่ะ เบิดเม็ดมัน มันจั่งมันเนาะค่ะ มันบ่ฝาดปานใด โอเค จวดล่ะค่ะบัดนี้ ประมาณนี้ เข้มข้นค่ะ น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย ข้าวคั่ว พริกป่น น้ำปลาร้า ผงนัวเฮา ผงฟรุ้งฟริ้ง <laughs> มาค่ะ ป๊าด พี่น้องจ๊ะ มันจี๊ด มันจ๊าด มันจวด เพิ่นให้มาค่ะ เอาเข้าตู้เย็นไว้ นานแล้วล่ะ แต่เนื้อเพิ่นยังดียังสดอยู่ ใส่ต้มไก่ต้มปลา โอ้ มันเหลือมื้อนี้เลยคิดอยาก มันจวดอีหลีค่ะ